ว้าวคุณตุ๋ย ตุ๋ยตุ๋ยเผา งายเลย โอเคนะงายหรืองามเนี่ย อะไรก็ได้ครับ แจนครับ โอเคพอเข้าใจได้ครับว่าแจนนะ แจนครับผมเจ็บแผลที่ผ่าตัดกล้ามเนื้อมันเคยฉีก ในท้อง ผ่ามาตั้งสองครั้งแล้วเมื่อห้าปีที่ผ่านมา แต่ยังเจ็บแผลอยู่เลยเออเจ็บภายใน แผลภายในเจ็บภายใน เจ็บแบบศรีธนญชัยภายในภายนอกเนาะ เจ็บก็ต้องการหายเจ็บก็แค่นั้นเอง ปวดต้องการหายปวด เพราะมันจะไปยากอะไรเรื่องนี้เอาเลย ก่อนอื่นเขามันเป็นภายในเนาะดื่มน้ำน้ำเป็นยาน้ำมันจะซึมซับเข้าไปตัวนั้นเองครับท่าน ดื่มเลยใส่กัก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 เลย น้ำธรรมดาเนี่ยครับน้ำสะอาดที่บ้านท่านนะครับนะนะไม่ใช่น้ำมูกน้ำมนต์อะไรที่ไหนแล้วครับอ่าหามาดื่มปื้ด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 เข้าไป โอเคนะ ว่าแล้วก็สูดหายใจตามครับท่านปื้ดกลั้นนานๆหน่อยก้มแล้วก็มือเนี่ยล้วงโกยเข้าไปในท้องที่มันเจ็บนะครับ ที่มันเจ็บปวดนั่นนะครับโกยเข้าไปโกยสองสามสี่ห้าครั้งแล้วก็กดนิ่งเอาไว้ที่มันเจ็บนิ่งเอาไว้นะนิ่งไว้นะนิ่งไว้นะประมาณสามวินาที แล้วก็ยืดตัว แค่นี้เองครับท่าน ยืดตัวเงยหน้าขึ้นไปบนหลังคาบ้านดูดวงดาวไหนก็ได้อ่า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 ท้องฟ้าจำลองก็ได้วะวะ อ่า เสร็จแล้วก็โยกหัวไหล่สายเข้าไปไงอ่าเห็นไหมนี่หายใจยาวที่นี่ซุปเปอร์ชาร์จ แล้วก็ตั้งหลัก เข้าแมวท้องทีสิ เฮ้ย มันหายไปจริงๆหรือวะเนี่ย อ้าว ปวดห้าปีไม่ถึงห้านาที ทำเดี๋ยวนี้เชื่อขนมแม่ยายกินได้เดี๋ยวนี้ด้วย แล้วก็เชื่อมั่นในส่วนตัว หายแน่นอนด้วยอ้าว อ้าวถามว่าจริงหรือไม่จริงคำตอบสุดท้ายอยู่ที่คุณ ตุ๋ยนะครับคนหนึ่งก็ไม่เกี่ยว คนอื่นหลายๆท่านรู้อย่างเดียวถ้าท่านมีอาการเจ็บปวด นะใช้ความเฉลียวนิดนึงตามน้ำที่ลุงพูดเมื่อกี้นี่ ได้รับอานิสงส์พร้อมๆกันเด้อซีบอกให้ โอเคไหม หวังว่าคงจะเก็ตเนาะ เอามาจำวันนี้แหละครับลุงหงอกกิ๊กก๊อก ก็หวังว่าคงจะได้รับประโยชน์ร่วมกันจบข่าวครับท่าน